ภาวนา ของตน ต้อนรับอรุณวันใหม่ เริ่มต้นที่ใจ สำนึกพิจารณาตัวเอง เพราะพวกเรา มีชีวิตต่างจาก คฤหัสถ์แล้ว คฤหัสถ์เขาขวนขวาย ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ เสาะใช้เสาะจ่าย กระเม็ดกระแหม่ชักหน้าชักหลัง ในแต่ละวันในแต่ละวันวิ่งเต้น คนละช่องคนละทาง สามีไปทางภรรยาไปทาง เพื่อให้ได้ทรัพย์เกิดขึ้นในครอบครัว สำหรับจับจ่ายใช้สอย นั่นเป็นวิถีชีวิตที่ยากลำบาก พวกเราไม่ลำบากในเรื่องนั้น ต้องทำตนให้ลำบากเรื่องอื่น ได้แก่ลำบากในการรักษาศีล ลำบากในการรักษาธุดงควัตร ลำบากในการปฏิบัติต้องยอมรับ ถ้าไม่ยอมรับสภาพนี้ ถ้าไม่ฝึกใจของตนให้รับให้ได้ ในสภาพแห่งความยากลำบาก ใด วิถีชีวิตของความเป็นพระแล้วจะไปสู้อดสู้ทน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ชีวิตทั้งสิ้นกลำอยู่กับความทุกข์ยาก อย่างชาวบ้านเขานั่นน่ะ จะทำได้ไหม เพราะยิ่งสมัยนี้ ความทนสภาพต่อความยากลำบาก ไม่ค่อยมีไม่ค่อยทำกันไม่ค่อยปฏิบัติกัน ไม่สู้อดไม่สู้ทน ไม่มีน้ำอดไม่มีน้ำทน เมื่อเป็นเช่นนั้นวิถีโลก ก็ไป รอดได้ยาก วิถีทางเส้นทางธรรมะ ฟากเป็นเด่นตายแลกมาด้วยความตาย จึงจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่องธุดงค์ไปทั่ว กว่าจะเห็นใจกว่าจะรู้ใจกว่าจะเข้าใจตนเอง ว่าจะเอาชนะใจของตนเอง ไม่ใช่ได้ง่าย อย่างโอโลปู มั่นปริทโตดังนั้น ท่านลำบากที่สุดเลย ในวิถีชีวิตกว่าจะผ่านแต่ก็คงเป็นของง่าย สำหรับผู้ที่มีใจเด็ดเดี่ยว มีใจกล้าดังราชสีห์ มีใจหนักแน่นดังแผ่นดิน เอาชนะได้ ชนะไม่ใช่ชนะ สิ่งอื่นบุคคลอื่น แต่เอาชนะใจกิเลสใจมาร ของตนเอง ขี้คลานท่านไม่มี ประพฤติปฏิบัติย่อหย่อนท่านไม่เอา แม้กระทั่งคำพูดจาทั้งหลาย ท่านก็ไม่พูดจาในสิ่งที่เป็นมิจฉา ทิฏฐิ ไม่พูดจาในคำในถ้อยคำที่ไม่เป็นประโยชน์ เมื่อถ้อยคำไม่เป็นประโยชน์สู้นิ่ง ไม่ดีกว่า ท่านสอนอย่างนั้นนะ ท่านจะบอกอย่างนั้น แล้วก็สอนเสมอกันด้วย แล้วท่านให้ความเคารพในจิต ในจิตของบุคคล มีสามเณร คนในหมู่บ้านเราเนี่ย เป็นสามเณรอายุ18 19บวชเป็นพระขาว ชีพระขาว เป็นนุ่งอังสะขาว นุ่งสบงขาว แต่สบงเหมือนผ้าอาบน้ำของพวกเรา ไม่ได้เป็น ขันเหมือนผ้าสบงอนุวาตหรือผ้าสบงขัน แต่เย็บเป็นผ้าขาว เย็บขอบเหมือนผ้าอาบน้ำ เสร็จแล้วก็นุ่งห่ม เรียกว่าผ้าขาวตาผ้าขาวชีผ้าขาว คนเฒ่าไปอยู่ด้วย กระโบหลวงปู่มั่น เวลาผ้าขาวชอบพูดชอบคุยตามภาษาเด็ก ท่านก็สอนอย่างเดียวกันก็สอนผู้ใหญ่ คือท่านสอนลึกเข้าไปถึงจิตว่า เราก็โตกันหมดแล้วนะ ท่านหมายถึงจิตใจภายใน เราเป็นผู้ใหญ่กันทั้งนั้น จะพูดเป็นเล่นเป็นเด็กไปไม่ได้ ท่านสอนอย่างนี้ ตาพระขาวตัวนี้ตัวน้อยน้อย กำลังวัยคึกวัยขนอง 18 19 ปีก็จำได้ คือมันจำจนถึงก้นบึ้งของหัวใจ จำลึกเข้าไปในหัวใจแล้ว ว่า ไม่ใช่เด็ก นะอย่าไปพูดพล่อยพล่อย ให้เป็นผู้มั่นคงในศีล ถ้าวาจาไม่เป็นประโยชน์แล้วให้นิ่งดีกว่า ท่านสอนอย่างนั้นนะ ครูบาอาจารย์ท่านสอน มีอยู่คราวหนึ่ง สามเณรพระขาว แล้วก็พระหนุ่ม เห็นว่าองค์หลวงปู่มั่น ถูกอัธยาศัย กับแกงพื้นบ้าน ยอดเอื้องอ่อนๆแล้วก็ ต้นอีลอก อีลอกเขาก็จะต้องมาเผาก่อนเผาไฟ ให้มันหายคัน เสร็จแล้วก็ลอกเปลือกเยื่อ เปลือกมันทิ้ง แล้วก็หั่น แล้วก็ไปแกงอ่อมใส่ปลาแห้ง ถูกอัธยาศัยของโอหลวงปู่ ไอ้นี้ถ้าพระไปด้วย หลวงปู่รู้เข้าหลวงปู่ก็ว่า พระมักอยู่มักกิน คือถ้าองค์ท่านไม่ปราบไว้ ก็ทุกวันนี้ พระก็คงไม่ได้อยู่ละ วิ่งพล่านกันหาอาหารกันกินด้วยตัวเองละ ถ้าเป็นสามเณร กับพระขาวไปไม่เป็นไร นะสามเณรรู้ว่าอะไรต้นไหนอีลอก ต้นไหนอีบุก ต้นไหนยอดเอื้อง ไปดึงไปหามาไปเก็บมา เสร็จแล้วก็ เอาไปส่ง ทางคณะแม่ชี ทางคณะแม่ชีเขาก็ ปรุงเป็นอาหาร เป็นแกงอ่อม ต้นอีหลอก เป็นหม้อ มาถวาย องค์ท่านตัก นิดหน่อย ของอย่างอื่นด้วยแล้วก็ส่งไป ให้แบ่งให้ทั่วกันเอาลุก นะตักอาหาร ก็คือตักแบ่ง เพราะอาหารมันไม่ได้เยอะไม่ได้มากพระ30-40พระเณรทั้งหลาย อาหารหม้อหนึ่งได้มาหรืออาหารที่บิณฑบาตได้ก็มารวมกัน เอามารวมกันแล้วอันไหนพอรวมกันได้ก็รวม รวมแล้วก็ตักแบ่ง เหลือก้นหม้อไว้นิดหน่อยให้โยมที่มาวัด ซึ่งก็ไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันเนี่ย โยมมาวัดก็3 คน 4 คนอย่างเยอะและอย่างมาก พอที่มารับข้าวเสร็จกลับไป วันที่มา ส่งบาตรของหลวงปู่ ตอนออกจากวัดเนี่ย จะไม่มี พระอุ้มบาตรไปส่งไปให้ องค์ท่านจะถือเอง แล้วก็ออกไป โดยมากก็ มีพระอุปัฏฐาก คอยตามหลังห่างๆ ท่านสะพายบาตรขึ้นไหล่ นอกจีวรไป เสร็จแล้วก็ไปถึงใกล้หมู่บ้าน ก็เอาบาตรเข้าไปในจีวร ครบหรือยังครบแล้ว อดข้าวกี่ลูก ไม่ฉันกี่ลูก ท่านก็มักจะถามตอนนั้น ผู้ที่ อยู่ในศาลา ต้องคอยนับแล้วก็ต้องคอยกราบเรียนท่าน อดข้าวเท่านั้นลูกไม่ฉันเท่านั้นลูกขอรับ แล้วก็เดินบิณฑบาต เดินบิณฑบาต แรกๆชาวบ้านเขา ติดอยู่กับพระบ้าน ให้พรรับพร ท่านก็ให้พร เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป อายุวัณโณสุขังพลัง จากนั้นมาท่านก็บอกต่อจากนี้ไป ไม่ให้พรนะ เพราะพระให้พรอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วมันเราก็งดการให้พร ชาวบ้านเข้าใจ ขากลับมา ขากลับเข้าวัด ก็จะมีญาติโยมที่เขาเข้าใจภาษาเข้าใจปฏิปทาขององค์หลวงปู่ เขาจะทำอาหารเป็นพิเศษ แล้วก็เอามาดักรอใส่ ดักใส่ตอนนั้นตอนกลับวัด เขาก็ฉลาด บอกขอโอกาส อัญญาท่าน ไม่ทันท่านก็รับให้เขาหน่อย โยมที่ สะพายบาตรส่งอุ้มบาตรมาส่งนั่น ก็เปิดบาตรรับเปิดบาตรรับ ซึ่งก็ไม่มาก ถ้ามากก็ผิดสังเกตท่านก็ ไม่รับเหมือนกัน คือรับอาหารแต่ไม่รับพิจารณา สลายพระเณรทั้งหมดนะ เพราะเป็นของเจาะจง เขาก็จะสลับกัน มาใส่ วันนี้เรือนนี้วันนั้นเรือนนั้นวันนั้นนะจุ่มนั้นวันนั้นคุ้มนั้นมาใส่ เป็นอาหารพิเศษ ก็จะห่อใบตอง ใบตองกล้วยลนไฟ แล้วก็ห่อ หรือถ้าเป็นใบตองแห้งก็ เช็ดชุบน้ำให้สะอาด แล้วก็ห่อ ของหวาน ของหวานที่ท่านชอบ ฟักทอง เจือน้ำอ้อยเจือน้ำตาล เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไป เป็นฟักทองบด แล้วก็ห่อใบตอง หรือไม่ถ้าเป็นฤดูข้าวโพดก็เป็นข้าวโพดคลุกกับ มะพร้าว กึ่งแก่กึ่งอ่อน ท่านก็จะชอบฉันกับข้าว ในนี้เมื่อฉัน เมื่อแบ่งอาหารถึงวัดแล้ว แบ่งอาหารท่านก็จะตักนิดหน่อย ผักประเภทผัก พระอุปถากอีกรูปก็จะหั่นผักซอยผักไว้ ซอยให้ละเอียดแล้วก็ วางไว้เป็น อย่างๆไป ท่านก็จะตักอันละนิดอันละหน่อย ลงไปในบาตร ลงไปในบาตรแล้วก็เลื่อนส่งเอาอันนี้ไปส่งไปเอาส่งออกไปเอาส่งไป จนถึงที่สุด ผู้อุปถากต้องรู้อัธยาศัย เมื่อท่านบอกส่งออกไปส่งไปก็ต้องคอยชะโงก ดูบาตรของท่าน ถ้ามันน้อยเกินไป เราอุปถากก็จะตัก ที่ท่านบอกว่าส่งออกไป แล้วก็โดยที่ ไม่ฟังเสียงท่าน แต่เพราะอยากให้ท่านฉันเยอะๆแล้วก็จะตักช้อนสองช้อนท่านก็ห้ามเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปแบ่งหมู่บ้างแบ่งหมู่บ้าง ก็เลื่อน ส่งให้หมู่ พระเณรทั้งหลาย หรือไม่ท่านก็จะเก็บไว้ อีกภาชนะหนึ่ง เสร็จแล้วเสร็จเนี่ย ท่านก็บอกเอาอันนี้ให้พระขาวให้เณร เขาไปหามาอย่างนั้นเป็นต้น คือนั่นมองว่าท้ายแถว อาหารมันไม่ถึง นะส่งไปมันไม่ถึง นะ อยู่ข้างหน้าก็หยิบจับเยอะหน่อยท้ายแถวไม่ถึง ท่านก็จะส่งไปท้ายแถวเป็นพิเศษ นะอันนี้ปฏิปทาโบราณ ที่เป็นอยู่ จากนั้นก็ฉัน ต่างรูปต่างฉัน ในขณะฉันก็เงียบนิ่ง ถ้าเป็นฉันถั่วฝักยาว จะกลัวกลัวกลัวไม่ได้ จะไอจะอาจะจาม ขี้มูกน้ำลาย ขวากขี้ขวากขี้ไม่มี ต่างคนต่างฉันฉัน เงียบเงียบนิ่งๆแล้วก็ลุกไม่มีการคุยกัน ถ้าวันไหนคุยกัน โอ้ท่านก็ให้เอ็ดเอาตอนนั้นไล่ไปเลย บอกไม่มีวัด ไม่มีข้อวัด พระอะไรไม่มีข้อวัด พระอะไรไม่มี อาชระ ท่านขับไล่ออกเลย นี่ปฏิปทา เมื่อฉันแล้วก็ไปต่างคนต้องเก็บภาชนะล้างบาตร ล้างบาตรเช็ดบาตรพึงบาตร ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำคนที่ คอยจ้องที่จะทำความสะอาดกุฏิของหลวงปู่ก็รีบฉัน ฉันแล้วพอสมควรรีบเกิน ลุกลี้ลุกลนไปท่านก็ว่า รีบด่วนไปท่านก็ว่า ท่านให้พอดีพอดี ช้าเกินก็ท่านก็จะมอง มองเพ่งมอง ดังนั้นก็ต้องให้พอดี ต้องอิ่มก่อนองค์หลวงปู่ทุกครั้ง ซึ่งท่านก็ฉันช้า ฉันไม่เร็ว พระเราก็รีบด่วนไป คอยปัดกวาดเช็ดถู ไปถึงกุฏิ ตั้งเวลาท่านกลับไปผู้หนึ่งรอรับไม้เท้าผู้หนึ่งรอ รับรองเท้ารับแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็วาง ส่งไม้เท้า ขึ้นไปที่กุฏิ เบื้องนอก เณรก็ตำหมากพระขาวตำหมาก ตำแล้วก็ วางเป็นคำประมาณเช้าละ2 คำหรือ3 คำตำแล้วก็เอาถ้วยตะไลใบเล็กๆนะถ้วยชามใบเล็กๆครอบไว้ แล้วก็ประเคนให้พระประถัก พระประถักก็จัดแจงเรียบร้อยแล้วก็กราบพระไหว้พระสั้นๆไหว้พระสั้นๆเสร็จแล้วก็ มานั่งฉันหมากนะเคี้ยวหมากแชบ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  พอสมควรละ บางครั้งก็ ทำธุระห้องน้ำ หนักเบา หลังฉัน แล้วพอควรแล้วก็ลุกลง นะบางวันก็เดินรอบกุฏิ บางวันก็เดินลงมาเดินจงกรม จนสายนิดหน่อยก็ขึ้นไปพักผ่อน พักผ่อนเล็กน้อยก็ลุกขึ้น อันนี้กิจวัตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ หลวงตะลึม ท่านเล่าว่าท่านเป็นพระขาว18 ปี 19 ปี พออายุครบบวชเป็นพระ ก็บวชทีหลังหลวงปู่บุญเพ็งเขมาปิลโต หลวงปู่บุญเพ็งเป็นสามเณรใหญ่ สามเณรใหญ่ กับพระขาว อันนี้การฉันบ่าย น้ำอ้อยก้อนจะไม่มีทุกวัน วันไหน มีมาเยอะหน่อย พระผู้ใหญ่ หลวงพระอาจารย์เนตรหลวงตามหาบัว ยังเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ ก็จะบอกกันว่าวันนี้ ต้มน้ำอ้อยนะ ต้มน้ำอ้อยคือเอาน้ำอ้อยก้อนไปต้มใส่น้ำเปล่า จนน้ำอ้อยก้อนมันละลาย ละลายแล้ว พอบ่ายๆหลวงปู่ท่านลุกละ จะไปขอโอกาสพอขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์วันนี้ ได้มีน้ำอ้อยต้ม ก็ถวายท่านหนึ่งแก้ว แต่ไม่ใหญ่เกินไม่ใช่แก้วใหญ่ ท่านก็รับดี แจกจ่ายกันให้ทั่วนะ ก็แค่นั้นนะ การฉันบ่ายสมัยโบราณ นอกนั้นไม่มีของอย่างอื่น ฉันครั้งเดียวแต่ละวันไม่จุกจิกเหมือนพวกเรา พวกเราเนี่ย เลิกจากภาวนา3 ทุ่ม ยังจะไปหาของฉันอยู่ แต่มันไกลกันมาก กับโบราณ อย่างเราได้3 ทุ่มเลิกภาวนาเปิดตู้เย็นปึ้งปังปึ้งปังเลย สอหาของฉัน เอากันนั้นคือกาน้ำ กาน้ำตั้งแต่เช้า ตอนเช้ากอกกลานะก็กอกน้ำนิดหน่อยแค่นั้น พอจะกลับกุฏิกรอกน้ำเต็มกาก็คือวันนั้นทั้งวัน ถ้ากุฏิไกลก็ไม่ออกมา ถ้าแบ่งกัน น้ำปานะฉันก็จะเคาะกระป๋องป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 อง ผู้ที่อยากจะฉันน้ำก็ถือแก้วน้ำ นะแก้วอลูมิเนียมบ้างแก้ว นะสแตนเลสยังหายากสมัยโน้นเป็นอลูมิเนียม กับแก้วสังกะสี เคลือบ นะที่เป็นบริขารประจำโดยถือมาด้วย ถือมาแล้วก็ เทชกาน้ำแบ่งกัน แบ่งไปจนทั่วแล้ว แต่ ถ้าไม่มาก็คือไม่ได้ฉันไม่ออกมาฉัน แล้วก็ต่างคนแยกย้าย ท่องหนังสือปัดกวาดถักไม้กวาด หรืออะไรก็แล้ว ถึงบ่ายสาม ก็ เป็นเวลาที่ไม่ต้องนัดหมายต่างคนต่างทำหน้าที่ ปัดกวาดเช็ดถูจากกุฏิของตัวเองมาส่วนรวมทำความสะอาดศาลา ห้องน้ำห้องทานส่วนรวม หรือมีงานอะไรเป็นพิเศษในวันนั้น ก็จะทำ ก็รีบทำทีนี้การต้มย้อมผ้า เมื่อถึงวันแรม นะวันโกน ก่อนวันโกน13 ค่ำ 12 ค่ำก็จะเอาแก่นขนุน แบกไปไกลโน่นท้ายวัดโน่นไกลๆ ก็ไปถาก เสร็จแล้วก็ห่อผ้า อาบน้ำมากระต้มเคี่ยว ต้มเคี่ยวจนได้น้ำแก่นขนุนเต็มที่ละ ก็ไปขอโอกาสท่าน ขอโอกาสพระแม่ครูอาจารย์ จะย้อมผ้า จะสุซักผ้า ท่านก็บอกได้ เสร็จแล้วก็เอาผ้าของท่าน โดยมากก็แค่จีวรสบงอังสะ จีวรก็นานๆเอาไปย้อม ถวายท่าน ของท่านชุบน้ำซักให้สะอาด ย้อมแก่นขนุนก่อน ขององค์อื่นจากนั้นก็ไล่กันไป นะตักแบ่งน้ำไล่กันไป อันนี้เป็นกิจวัตรที่ ครูบาอาจารย์ท่านนำพา ประพฤติปฏิบัติส่วนการไหว้พระสวดมนต์ตามอัธยาศัย แต่เมื่อท่านเรียก นะบางวันท่านก็จะเรียก หรือชุมนุมกันแล้วเอาท่านนั้น สวดมนต์บทนี้ฟังหน่อย ท่านนั้นเอาสวดมนต์บทนี้หน่อย ถ้าอึกอักอึกอักอยู่ นั่นก็เป็นเรื่องเลย จากนั้นการสวดมนต์ถึงแม้ว่า ตามอัธยาศัยแต่ทุกรูปต้องได้ นะบท พระสูตรพระปริตมงคลเนี่ย ต้องได้ แล้ววันพระก็รวมกันก็สวดครั้งหนึ่งทบทวนใหญ่เลย บทพระสูตรต่างๆธรรมจักรอนัตตาอธิตะ7ตำนาน12ตำนานพระบริตมงคล นี่ พระองค์ท่านถ้าองค์ท่านสวดองค์เดียวนานเอาหลวงปู่สวด มนต์เยอะนะจนค่ำยังไงสวดมึมมัมมึมมัมมึมมัมในห้อง รูปอื่นๆก็ต้องสวดมนต์เหมือนกัน ไม่ได้รวมกันเหมือนพวกเรา เพราะเราขนาดรวมกันคงเป็นเพราะรวมกัน ความอุตสาหะในการท่องบนทรงจำมันมีน้อย อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นปฏิปทา เบื้องต้นโดยรวมของ องค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านเอาจริง ท่านเอาจริงปฏิบัติจริงทำจริง ท่านจึงได้รับผลจริง แล้วก็คงอยู่ ผู้ที่ฝากเป็นเด่นตายเหลือเป็นเหลือตายมาแล้วจะคงอยู่ จะไม่จืดจางไปจากโลกนี้ นะโลกย่อมนิยมไป เป็นขณะขณะไป นะพเราไม่ต้องเล็งผลว่าให้โลกนิยมแต่ ให้ถือว่า ตนเองควรที่จะทำ ควรที่จะสำนึกควรที่จะพิจารณา ในหน้าที่บทบาท ของความเป็นพระ เมื่อมีหน้าที่เมื่อมีบทบาทก็ต้องทำ ถ้าไม่สมมุติให้เป็นหน้าที่ไม่สมมุติให้เป็นบทบาท ก็ไม่รู้ว่า อะไรมันคือประโยชน์ที่แท้จริง ของการบวช การบวชต้องทำตามหน้าที่ของนักบวชทำตามบทบาทของนักบวช อย่างนั้น นะการตั้งบทบาทการตั้งหน้าที่ ของความเป็นพระเณรขึ้นมาจึงปรากฏเป็นผลได้อย่างดีงาม นั่นก็หวังให้เราดีงาม ในการครอง ตนและครองธรรมวินัยสืบไป จากนี้ให้กำหนดจิต ผูก เมตตา ภาวนาไว้ ในตนของตน